1 ปีที่ผ่านมา อิงและทีมนวัตกรรม ได้ทำหน้าที่ริเริ่มสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ ร่วมกับพี่น้องประชาชน โดยผ่านหัวใจหลักๆ 2 อย่างด้วยกันค่ะ นั่นก็คือนวัตกรรม และการมีส่วนร่วม ทั้งหมดนี้นำพาอิงและทุกๆคนมาพบกัน มาร่วมมือกัน และได้เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ มากมาย
และในทุกกระบวนการเราต้องสร้างการมีส่วนร่วมให้ทุกคนทุกกลุ่มทุกความหลากหลาย ได้ส่งเสียงและแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่
เพราะเราเชื่อว่าการริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ บนพื้นที่ใหม่ๆ จะนำพาสังคมไทยก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นครับ
เราขอทำหน้าที่เปลี่ยนชีวิตคนไทยทำให้คนไทยทุกคนเข้าถึงโอกาส เพื่อเป้าหมายสำคัญของเรา คือการทำให้คนไทยทุกคนกินดีอยู่ดี มีศักดิ์ศรีค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเรามาตลอด 1 ปี และจะร่วมเดินทางกับเราต่อไปบนเส้นทางนี้ เพื่อมาร่วมกันสร้างพรุ่งนี้ของประเทศไทยร่วมกันค่ะ